มันมีทฤษฎีหนึ่งที่อาจทำให้เรา mistype ได้ก็คือ Shadow Function ครับเพื่อนๆ Shadow Function หรือฟังก์ชันเงา มันทำให้เราเห็นได้ชัดว่าเรานั้นมีทุกฟังก์ชันอยู่ในตัว
พี่ครับพี่ครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องศึกษา MBTI หรือ Enneagram ก็ได้ในสิ่งในเมื่อเรามีฟังก์ชันทุกตัวอยู่ในตัว
คือมันไม่ใช่แบบนั้นครับ คือการทำงานของ cognitive function มันมีระบบการทำงานของมันในตัว จริง ๆ มันค่อนข้างทำงานเป็นลำดับ ถ้าไม่นับรวมคนที่เป็น type jumper หรือคนที่มีสภาวะ loop หรือ grip หรือแม้กระทั่งปมและประสบการณ์ของแต่ละคน เอาจริงแค่สภาวะติด loop หรือติด grip มันยังทำให้เราทุกข์ทรมานมากๆ ฟังก์ชันแรกๆ เรายังประคองแทบไม่รอดเลย ถ้าเราไม่ได้ศึกษา MBTI หรือ Enneagram แล้วเราไปใช้ฟังก์ชัน Shadow มากๆ มันก็อาจทำให้เกิดอาการทางจิตเช่น depression ได้ ซีรีส์นี้เราจะมาอธิบายว่าถ้า MBTI แต่ละ type เป็นลักษณ์ไหนจะมีข้อสังเกตอย่างไร เพื่อให้เราจะสามารถมั่นใจใน MBTI และ Enneagram ของตัวเอง ให้รู้จักตัวเองมากขึ้นและนำไปพัฒนาตัวเองให้เราเป็นเราในแบบที่ดีขึ้น คลิปนี้เราจะมาพูดถึง ESFJ หรือชื่อเต็มๆ คือ Extroverted Sensing Feeling Judging มี Stack Function คือ Phi Si Ni Ti ESFJ เบอร์ 1 นั้นเป็นคนที่ถนัดในการใช้ฟังก์ชัน Si ซึ่งเป็นฟังก์ชันตัวที่ 2 ซึ่งอาจทำให้ mistype เป็น ISFJ ได้ ESFJ เบอร์ 1 เป็นคนที่ให้คุณค่าในด้านศีลธรรมค่อนข้างมาก ให้ความสำคัญกับการที่คนเราควรปฏิบัติตนอย่างไร ต้องทำแบบไหนถึงจะเป็นที่ยอมรับของสังคม ฟังก์ชันนี้ซึ่งเป็นฟังก์ชันตัวที่ 3 ของ ESFJ เบอร์ 1 นั้น มักจะทำให้ ESFJ เบอร์ 1 คอยคิดค้นวิธีแก้ไขเปลี่ยนแปลงผู้คนให้เข้าถึงศีลธรรมอันดีงาม มีแนวโน้มที่จะยัดเยียดความสมบูรณ์แบบให้กับผู้อื่นเลยทำให้ ESFJ เบอร์ 1 มีแนวโน้มที่จะเป็นเบอร์ 1 แบบ sexual มากกว่า subtype อื่นๆ ซึ่งมาตรฐานของ ESFJ เบอร์ 1 นั้นบางอย่างมันก็ไม่สมเหตุสมผล และตัวเองนั้นก็ไม่สามารถปฏิบัติได้จริงเช่นกัน เนื่องจากฟังก์ชัน Ti ที่ด้อยกว่ามันทำให้ ESFJ เบอร์ 1 เลยขาดการวิเคราะห์ตัวเองไปด้วย ถ้ายังไม่ได้พัฒนา ESFJ เบอร์ 1 เป็นคนที่มีความสุขไปกับการจัดการรายละเอียดต่างๆ และมักจะทำให้มั่นใจว่าทุกสิ่งนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว ESFJ เบอร์ 1 เป็นคนที่มักจะพยายามควบคุมความโกรธของตัวเอง เพราะต้องการที่จะรักษามาตรฐานความสมบูรณ์แบบของตัวเองไว้ ESFJ เบอร์ 2 นั้นพบได้มากที่สุดในบรรดา ESFJ และเป็น stereotype ของ ESFJ ESFJ เบอร์ 2 มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มี Empathy สูงที่สุดในบรรดา type ทั้งหมด เป็นคนที่มีความเป็น Extrovert สูงมากๆ ชอบที่จะเชื่อมต่อกับผู้คน และมักจะให้ความต้องการของผู้อื่นมาก่อนตัวเองเสมอ เป็นคนที่เป็นมิตรต่อสังคม และมีความกระตือรือร้นต่อชุมชนหรือกลุ่มคนของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองนั้นจะมีคุณค่ามากพอเมื่อได้ช่วยเหลือคนอื่น ESFJ เบอร์ 2 ชอบที่จะลงลึกในความสัมพันธ์กับผู้อื่น และแสดงความเห็นอกเห็นใจออกมาค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตาม ESFJ เบอร์ 2 ถ้าไม่ได้พัฒนาฟังก์ชัน Ti ของตัวเอง คือละเลยความต้องการของตัวเองมากจนเกินไป ขาดการวิเคราะห์ตัวเอง เอาตัวเองไปผูกกับผู้อื่นมากจนเกินไป ก็จะทำให้ ESFJ เบอร์ 2 นั้นประสบกับความเหนื่อยล้าทางอารมณ์อย่างรุนแรง บางครั้งก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นมากจนเกินไป พยายามที่จะเข้าไปแก้ปัญหาของผู้อื่นแทนทั้งๆที่คนอื่นอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือนั้น ESFJ เบอร์ 3 เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการประสบความสำเร็จ ต้องการทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น และมีความเป็นมืออาชีพในการจัดการสิ่งต่างๆ มีแรงผลักดันที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน โรงเรียน ที่ทำงาน องค์กร หรือชุมชน ESFJ เบอร์ 3 ส่วนใหญ่จะรับบทบาทเป็นผู้นำที่พร้อมที่จะผลักดันและสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น ทำให้ ESFJ เบอร์ 3 หลายคน mistype เป็น ESTJ ได้ แต่อย่างไรก็ตามฟังก์ชัน phi ของ ESFJ เบอร์ 3 กับฟังก์ชัน T ของ ESTJ เบอร์ 3 นั้นแตกต่างกันอย่างมาก ESFJ เบอร์ 3 เป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องยากถ้าจะปล่อยให้ตัวเองเป็นคนล้มเหลว หรือให้คนอื่นมองว่าตัวเองล้มเหลว มันเลยทำให้เวลาที่เกิดความล้มเหลว ESFJ เบอร์ 3 จึงมักจะเก็บภาพความสำเร็จที่เคยทำไว้ให้มันอยู่นานๆ เพื่อให้คนอื่นๆ มองว่าตัวเองนั้นไม่ใช่คนที่ล้มเหลว เพราะกลัวว่าจะถูกคนอื่นๆ ปฏิเสธและไม่ยอมรับตัวเอง ESFJ เบอร์ 4 ก็ค่อนข้างพบได้น้อยมากถ้าเทียบกับ ESFJ ทั่วๆไป ESFJ เบอร์ 4 เป็นคนที่มีความเป็น introvert สูงกว่า ESFJ type อื่นๆ อาจถึงขั้นฟังก์ชัน phi ที่เป็น shadow function ตัวที่ 5 แสดงออกมาบ้างเล็กน้อย ซึ่งอาจทำให้ mistype เป็น INFP ISFP ENFP หรือ ESFP ได้ และความเป็นเบอร์ 4 ของ ESFJ เบอร์ 4 นั้นทำให้ ESFJ เบอร์ 4 เป็นคนที่ให้ความสนใจในเรื่องความเป็นปัจเจกและตัวตนของตัวเอง ESFJ เบอร์ 4 เป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างท่วมท้น และอาจทะลักไปสู่ผู้อื่นที่อยู่รอบๆตัวทำให้ ESFJ เบอร์ 4 เป็นคนที่แสดงออกทางด้านอารมณ์ค่อนข้างชัดกว่า type อื่นๆ ละเอียดอ่อนมากเป็นพิเศษ และค่อนข้างไวต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็มักจะรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจค่อนข้างรุนแรง ซึ่งอาจจะตอบโต้หรือหนีไป แต่ไม่ว่า ESFJ เบอร์ 4 จะตัดสินใจอย่างไร มันก็ส่งผลเสียต่อ self-esteem และ self-confidence ในตัวเองอยู่ดี ESFJ เบอร์ 5 เป็น type ที่หายากที่สุดในบรรดา ESFJ คือมักจะกระโดดข้ามไปใช้ฟังก์ชัน T ที่เป็นฟังก์ชันด้อยตัวที่ 4 จึงเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับตรรกะและค่อนข้างมีเหตุผลมากกว่าที่จะตอบสนองทางอารมณ์ ซึ่งอาจทำให้ mistype เป็น ISFJ INTP หรือ ENTP ได้ ESFJ เบอร์ 5 นั้นค่อนข้างมีความเป็น introvert สูงกว่า ESFJ เบอร์อื่นๆ แต่อย่างไรก็ตาม ESFJ เบอร์ 5 ก็ยังคงมีความเป็นมิตรและชอบอยู่รวมกับผู้อื่น เป็นคนที่มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการค้นคว้าหาข้อมูลในหัวข้อที่ตัวเองสนใจมากๆ และรู้สึกว่าขาดความมั่นใจเมื่อถูกมองว่ามีความรู้ไม่เพียงพอ หรือถูกมองว่าไม่ฉลาด ESFJ เบอร์ 5 จึงต้องเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้เยอะๆ มีแนวโน้มที่จะแคร์สายตาคนอื่นมากกว่าเบอร์ 5 type อื่นๆ ความเป็น ESFJ และความเป็นเบอร์ 5 นั้นค่อนข้างจะขัดแย้งกัน มันเลยทำให้ ESFJ เบอร์ 5 ประสบกับความเครียดเรื้อรังเพราะแยกตัวออกจากผู้คนมากเกินไป ESFJ เบอร์ 6 นั้นจะคล้ายๆกับ ESFJ เบอร์ 2 แต่มีความเป็น introvert มากกว่า ESFJ เบอร์ 6 นั้นเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ เป็นคนที่มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตัวเองและคนที่ตัวเองรักเกิดความมั่นคงที่สุดไม่ว่าจะแลกมาด้วยอะไร หรือจำเป็นต้องเสียอะไรก็ตาม ESFJ เบอร์ 6 เลยเป็นคนที่มักจะจัดโครงสร้างชีวิตสนับสนุน ชี้นำและค้นหาวิธีการต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนที่อยู่รอบๆตัวของตัวเองนั้นได้รับการดูแลและเอาใจใส่มากกว่าที่จะต้องการความรักและการยอมรับ ESFJ เบอร์ 6 พยายามปกป้องและดูแลคนที่ตัวเองรัก คอยคาดการณ์สิ่งต่างๆ และจัดการปัญหาให้ พยายามหลีกเลี่ยงอันตรายและเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้น ถ้า ESFJ เบอร์ 6 ไม่ได้พัฒนาฟังก์ชันนี้ที่เป็นฟังก์ชันตัวที่ 3 ของตัวเอง มันอาจทำให้ ESFJ เบอร์ 6 นั้นเป็นคนที่ขี้สงสัย เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความแน่นอนอาจถึงขั้นหวาดระแวงได้ ESFJ เบอร์ 7 เพลิดเพลินไปกับการใช้ฟังก์ชันนี้เพื่อสำรวจแนวคิดใหม่ๆ และมุมมองที่หลากหลาย ทำให้อาจ mistype เป็น ENFP หรือ ESFP ได้ ESFJ เบอร์ 7 มักจะใช้ชีวิตให้สนุกสนานและพยายามที่จะไม่พลาดกิจกรรมทางสังคมต่างๆ เป็นคนที่กล้าหาญชอบผจญภัยมองโลกในแง่ดี และเป็นแสงสว่างในชีวิตให้กับผู้คนมากมาย ESFJ เบอร์ 7 เป็นคนที่มักจะรับมือกับเหตุการณ์ที่ยากลำบากด้วยอารมณ์ขัน เพราะจริงๆ แล้วภายในจิตใจของ ESFJ เบอร์ 7 นั้นรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ไม่ค่อยดี ฟังก์ชันนี้ของ ESFJ เบอร์ 7 นั้นอาจทำให้ ESFJ เบอร์ 7 เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นคงในชีวิตเท่า ESFJ เบอร์อื่นๆ รักความสนุกมากเกินไป เตร็ดเตร่ไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยพอใจกับชีวิตและสิ่งที่เป็นอยู่ แต่เมื่ออายุมากขึ้นฟังก์ชัน C ที่เป็นฟังก์ชันตัวที่ 2 ก็จะช่วยให้ ESFJ เบอร์ 7 พึงพอใจกับชีวิตของตัวเองมากขึ้น อยู่กับความเป็นจริง เรียนรู้จากประสบการณ์และมั่นคงขึ้น ESFJ เบอร์ 8 นั้นเป็นคนที่ร่าเริงกระตือรือร้น ช่างพูดและมีไหวพริบคล้ายๆกับ ENFJ เบอร์ 8 แต่มีส่วนที่ต่างกันตรงที่ว่า ESFJ เบอร์ 8 นั้นให้ความสำคัญกับผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีมากกว่าผลกระทบในระยะยาว ฟังก์ชันฟรีของ ESFJ เบอร์ 8 จะคล้ายๆกับฟังก์ชัน T มากๆ คือ ESFJ เบอร์ 8 จะใช้ฟังก์ชันฟรีที่เป็นฟังก์ชันหลักนั้น ระดมพลผู้อื่นที่มีเป้าหมายร่วมกันเพื่อพัฒนาสังคม และอาจมีความก้าวร้าวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับใครก็ตามที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด หรือเมื่อเจอสิ่งต่างๆ ที่มีความอยุติธรรม ทำให้อาจ mistype เป็น ESTJ ได้ ESFJ เบอร์ 8 เป็นคนที่สนุกไปกับการรับผิดชอบ และทำให้แน่ใจว่าสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองทำนั้นจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ แต่บางครั้ง ESFJ เบอร์ 8 ก็ดูเหมือนจะรุนแรงกับผู้คนที่ทำไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง ESFJ เบอร์ 9 จะคล้ายๆกับ ESFJ เบอร์ 2 แต่ค่อนข้างจะเป็นคนที่สบายๆผ่อนคลายกว่า ไม่ค่อยหุนหันพลันแล่น ค่อนข้างสงวนตัวกว่า ESFJ เบอร์อื่นๆ เลยอาจ mistype เข้าใจผิดว่าตัวเองเป็น introvert ได้ ESFJ เบอร์ 9 เป็นคนที่มักจะมองข้ามจุดอ่อนหรือฟังก์ชัน T ของตัวเอง คือขาดการวิเคราะห์ตัวเองไป ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับการพัฒนาตัวเองมาก มีแนวโน้มเป็นคนที่จะติดอยู่ใน comfort zone และยิ่งถ้าไม่ได้พัฒนาฟังก์ชันนี้ ESFJ เบอร์ 9 ก็จะเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่สำคัญมากๆ ESFJ เบอร์ 9 มีชีวิตอยู่เพื่อทำให้แน่ใจว่าคนที่ตัวเองใส่ใจมากที่สุดนั้นยังคงเชื่อมต่อกับตัวเองในระดับลึกมากๆอยู่ เป็นคนที่ต้องการให้ผู้คนรอบๆตัวนั้นมีความสามัคคีกัน ESFJ เบอร์ 9 นั้นถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเป็นคนที่ผ่อนคลายสบายๆ แต่ถ้า ESFJ เบอร์ 9 เก็บสะสมความโกรธไว้มากๆ อาจจะเป็นคนที่ระเบิดออกมาได้ค่อนข้างรุนแรงและมีผลกระทบกับความสัมพันธ์มากกว่าคนประเภทอื่นๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย